สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นี้มีติดสองคันเนาะ เค อาร์ กับ MSX เนาะใหม่เลย ที่มาติดนะครับ ไมล์รถอยู่ที่ สองร้อยสี่กิโลเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ เดือนมิถุนาสองห้าหกเนาะมาติดอีกคันเนาะ มาติดเองเลยเนาะ ลูกค้ามาติดเองครับ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจ แทงปุ๊บปิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลย ดังนั้นพวกผู้ผลิตพวก Honda เขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจมาเนาะ แต่ตอนนี้ถึงทำมาโจรก็ขโมยได้หมดละ เดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยให้ดูนะครับ กดล็อกสองครั้งนะครับ ตึกตึกใครดูรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย การขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละ ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บบิด จะสตาร์ทไม่ติด บิดกลับก็ไม่หยุด จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทการขโมยเราพิเศษชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ กดสองครั้ง กดปุ่มสตาร์ทครับ ติดเลยนะครับ กดดับ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผี แทงรูกุญแจรถเราไป เขาสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดี เฮ้ย เขาขโมยรถเรากดปุ่มปลดล็อกครับ รถดับเลย เราก็ตามไปเอารถมาเนาะ การขโมยราคาพันสองนะครับ ส่งทั่วประเทศเนาะ ส่ง อีเมลเนาะ ก็ เบอร์โทรผมนะครับ ก็ ศูนย์แปดห้าแปดหกแปดหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ Facebook search คำว่าร้านกันขโมยรถเนาะ วันนี้ติดไว้กี่คันเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ